ตามมาเบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นปลูกเลมอนและเคลแบบใด เพิ่นคือขายได้ราคาสูง ความพิเศษและเอกลักษณ์ของร้านนี้ คือการปลูกเคลในโรงเรือน และการปลูกเลมอนในวงบ่อด้วยระบบอินทรีย์ ซึ่งช่วงที่ผมไป ช่วงที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอดี เฮ็ดให้สามารถเดินรอบได้ทั้งแปลง โดยที่บ่ร้อน พี่น้องสังเกตบ่ครับว่า เพิ่นใช้การยกแปลงแทนการปลูกลงชิดดิน ผมก็คิดว่ามันเกี่ยวกับความสะดวกและก็ความสบายของเพิ่น อีกอย่างปลูกแล้วเพิ่นสามารถนำไปแปรรูปได้เลย และที่สำคัญสามารถขายได้ราคาที่สูง แต่ด้วยคุณภาพ การจัดการฟาร์มที่ดีของเจ้าของร้าน แม่นเฮาซื้อกินก็ถือว่าคุ้ม พี่น้องฮู้บ่ เคลแปลงหนึ่งเขาเจ้าปลูกได้จักบาท ผมสิบอกให้ ผมก็บ่รู้คือกัน พี่น้องลองคำนวณเล่นๆ กันเบิ่งก็ได้ ผักเคลจานหนึ่งใส่ใบเคลประมาณ 5-6 ใบ ขายได้ราคาจานเกือบ 200 พี่น้องว่าคุ้มบ่ นอกจากกาแฟที่ดี ไฮไลท์หลักของร้านนี้ก็คือต้นเลมอน รวมๆ แล้วบริเวณนี้ที่ผมเดินก็คือประมาณเกือบๆ 100 ต้น ให้ผลผลิตลูกใหญ่อีหลี ซึ่งการจัดการน้ำของเพิ่นก็คือให้ระบบน้ำหยด ซึ่งสายพันธุ์ที่เพิ่นนำมาปลูกก็คือพันธุ์เลมอนยูเรกา ซึ่งข้อดีของพันธุ์นี้ก็คือสามารถทนโรคและแมลงได้ อีกอย่างให้ผลผลิตที่สูง และน้ำที่สกัดออกมาก็คือหอม
น้ำจิ้มตาเลยนะ ลูกบางไง
นอกจากน้ำดองเลมอนน้ำผึ้งแล้ว เพิ่นยังสามารถเอามาเฮ็ดขนมปังที่ทำมาจากเลมอน บอกได้คำเดียวเลยว่าหอมและก็แซ่บอีหลี
ก็ไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้นะนี่คุณอ้น
นี่แหละเป็นหนึ่งไอเดียที่คนคิดว่าจะปลูก แต่บ่รู้ว่าเฮาสิปลูกพืชอิหยังเพื่อจะสร้างรายได้ในอนาคต หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีพื้นที่อยู่แล้ว ลองเอาไปต่อยอดและแชร์ประสบการณ์เบิ่งนะครับ เพื่อสิเป็นไอเดียของคนที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ครับผม